อาจจะมี damage กับแค่ monster ก็ได้เลยเว้ย
เออน่าจะเป็นไปได้
ยังไม่รู้เลยมันเอาไปทำอะไรกูก็เลยเอาไปลองใส่ในช่องนั้นดู
แล้ว
เนี่ยเรื่องจังไรยกให้โฟน
มามารวมกันดีกว่า วันที่สามสิบแล้ววันสุดท้าย
นะ เปิดกล่องก่อน เดี๋ยวใกล้ค่ำไป
โอเคโอเค
ของให้เปิดแล้วอ่ะ
ตอนนี้นุ่นเลือดเท่าไหร่ละสองพันสามพัน
พันแปด
โอ้
ไม่ค่อยได้ฟาร์ม เน้นตีเสานะ
เดือนพันหกเอง
โห
มันแม่ง damage เยอะชิบหายว่ะ จริงๆด้วย มุดหวาน
เธอธนู damage ที่กูใส่นั่นหนึ่งพัน
อดน้อยนิด
เออ น้อยมาก เป็น oak oak bow lightning bow
ธนูสุดท้าย
water bow เดี๋ยวกูแทงเอง เจอเข้าไปมันตีเลยกูจะไม่กระโดดหลบแล้ว
ดีกว่า
ลองโยน
พอพอวันที่สามสิบปุ๊บเดี๋ยวกูจะลองกระโดดสูงสูงว่ามันจะสูงแค่ไหน
วัวดูดิ
กูอยากรู้มาก
วิ่งขึ้นบ้านแล้วก็กระโดดต่อ
เออ แล้วต้องทำให้ stamina เต็ม
ไอ้วัวหายไปไหนหมดวะ เห็นล้างเผ่าพันธุ์แล้วมั้ง
โอ้ยแถวบ้านนี้ใกล้
แพ้ประเทศแล้ว ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
ก็โดดไปตีวัวได้ด้วยวะ
มาแล้ววู้ฮู้ฮู้
ๆเฮ้ยยิงได้อยู่เนี่ย
กลับบ้านหน่อยกลับบ้านไม่ถูก
นี่นี่
อ๋อ
ไม่พ้นตมกูไป
ไอ้กูไม่ได้ต้ม
เดี๋ยวนะ
ยิง
มันยิงได้
ยิงไม่เข้า
มันมี damage ไหมไหนไอ้เหี้ย
ทำ damage หรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ไม่ทำเลยอ่ะ
ธนูตอบสักหน่อย
ไม่ทำเลย
เรื่องว่ามันเอาไว้ทำเพื่อนอย่างเดียวนี่หว่า
ลืมแล้วเหรออย่าลืมใส่ damage
เออ
นี่มันที่สามสิบแล้วเหรอไม่เห็นมีมอนเยอะเลย
ใช่ นี่ไง มึงลองไม่มี skill เลยเดี๋ยวโฟน
ตายแล้ว
วิ่งอะไรอ่ะ
ดูเกมไม่มี damage เลย ลองตัวฟ้าดูดิ ไม่มี damage
ไปมาอีกแล้ว ไม่เห็นมีมังกรตัวใหญ่มั้งวะ
นี่ไง
นี่ มังกรกะโหลกไง มึงไม่ได้กระโดดไปตีมึงเลยไม่รู้เปล่า
ตายวะ
อ้าว
เอ้าทำไมตายอ่ะ
อยู่อ้าว
โดนกระทืบอะ เลือดน้อยไง
ยังตายอีกเหรอ
เออเลือดน้อยเดียว สองร้อยเอง
รอก่อน
สี่สิบวิ สองร้อยนี่มึงได้ฟาร์มวัวบ้างไหม
เออ หาไม่ค่อยเจอเลย
โอ้โหอยู่ใกล้บ้านฮะไม่เจอว่าซ่าน ไปเราจะกระโดดไปตรงสูงกัน
อืม
ชุบชุบ
<laughs> เออรอก่อนอีกหนึ่งวิ
จะสร้างอันนี้ให้
อะไรจรวดอะนะ
เออ สร้างที่ขึ้นอ่ะที่ปีนอ่ะ